มาทำความรู้จักกับกลุ่มศิลปินน้องใหม่ ออร่าพุ่ง NCT WISH ภายใต้ค่าย SM True NCT WISH NCT WISH ศิลปินชายกลุ่มล่าสุดจาก SM Entertainment ประกอบด้วย หก สมาชิกได้แก่ซียง ชิอน อาร์ ไอ เค ยู ริคุ วาย ยู เอส เอช ไอ ยูชิ เจ เอ อี เอช อี อี เจ ฮี อาร์ วาย โอ เรียว และ เอส เอ เค ยู วาย เอ ซาคุยะ โดยชื่อทีม Wish Wish หมายถึงทีมที่เกิดขึ้นจากความปรารถนาอันแรงกล้าของสมาชิกและแฟนๆ ภายใต้คติ Wish for Our Wish ซึ่งสะท้อนถึงเป้าหมายในการสนับสนุนความปรารถนาและความฝันของทุกคน พร้อมทำให้ความฝัน เหล่านั้นเป็นจริงร่วมกันผ่านบทเพลงและความรักของพวกเขา นอกจากนี้ NCT WISH NCT WISH ยังเป็นทีมที่เปี่ยมเสน่ห์แห่งความเยาว์วัยและบริสุทธิ์ พร้อมนำเสนอเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร พวกเขามุ่งมั่นที่จะเป็นไอคอนแห่งความปรารถนา Wish ที่ส่งต่อพลังอันแข็งแกร่งของความหวังให้กับแฟนคลับทั่วโลก ตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา NCT WISH NCT WISH ได้สร้างความผูกพันกับแฟนเพลงผ่านดนตรีและข้อความเชิงบวกที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย เริ่มต้นด้วยซิงเกิลเดบิวต์ Wish ในเดือนกุมภาพันธ์ ส่งคำทักทายแรกแจกความสดใสและซิงเกิลที่สอง Songbird ในเดือนกรกฎาคม ซึ่งเนื้อเพลงได้รับแรงบันดาลใจ จากนกที่นำความโชคดีมาให้ถ่ายทอดข้อความแห่งความหวังที่จะโบยบินร่วมกันเพื่อทำให้ปาฏิหาริย์เป็นจริง ตามด้วยมินิอัลบั้มแรก Steady พร้อมเพลง ไตเติ้ลชื่อเดียวกันในเดือนกันยายน กับความหวังว่าความรู้สึกของการพบกันอันน่าอัศจรรย์จะยืนยาวตลอดไป ปิดท้ายปีด้วยเพลงไตเติ้ล Wishful Winter จากอัลบั้มเต็มภาษาญี่ปุ่นชุดแรก ดับเบิลยู ไอ เอส เอช เอฟ ยู แอล ในเดือนพฤศจิกายนนำเสนอความอบอุ่นของฤดูหนาวและคำสัญญาที่จะทำให้ความปรารถนาเป็นจริงร่วมกัน ไม่เพียงเท่านี้ NCT WISH NCT WISH แสดงให้เห็นถึงอัตราการเติบโตอย่างก้าวกระโดดตั้งแต่ปีแรกของการเดบิวต์ด้วยยอดสั่งซื้ออัลบั้มล่วงหน้า สามแสนเจ็ดหมื่น ชุดจากซิงเกิลเดบิวต์ Wish หกแสนสามหมื่น ชุดจากซิงเกิลที่สอง Songbird และ แปดแสน ชุดจากมินิอัลบั้มแรก Steady พวกเขาไม่เพียงทำลายสถิติของตัวเองในทุกอัลบั้มที่ปล่อยออกมา แต่ยังสร้างสถิติสูงสุดสำหรับศิลปินที่เดบิวต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ รวมถึงสามารถกวาดรางวัล จากเวทีใหญ่ต่างๆ นับตั้งแต่เดบิวต์ตอกย้ำตำแหน่ง Best Rookie of สองพันยี่สิบสี่ หรือศิลปินน้องใหม่ที่ดีที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างโดดเด่นอาทิ The Best New Artist จากงาน Asia Star Entertainer Award สองพันยี่สิบสี่ เพียง ห้าสิบ วันหลังการเดบิวต์ รางวัล Super Rookie Award จากงาน สองพันยี่สิบสี่ K World Dream Award รางวัล Next Leader จากงาน สองพันยี่สิบสี่ The Fact Music Award รางวัล East Rising Star จากงาน สองพันยี่สิบสี่ Korea Grand Music Award รางวัล Triple A Potential จากงาน สองพันยี่สิบสี่ Asia Artist Award และรางวัล Rookie Award จากงาน สามสิบเก้า ที เอช Golden Disc Award ยิ่งไปกว่านั้นบัตรงานแฟนมีตติ้งทัวร์ สิบสาม รอบใน ห้า ภูมิภาคของเกาหลีใต้ที่จัดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ แม้จะจัดเพียง สาม เดือนหลังเดบิวต์แต่บัตรทุกรอบกลับขายหมดอย่างรวดเร็ว ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมกับการทัวร์ญี่ปุ่นครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ยืนยันถึงความนิยมอันถล่มทลายด้วยการขายบัตรหมดทั้ง สิบสอง รอบใน หก เมืองสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้ NCT WISH NCT WISH จะเดินหน้าไปสู่กิจกรรมระดับสากล อย่างกล้าหาญกับแผนการจัดทัวร์ใน แปด ภูมิภาคของเอเชียได้แก่กรุงโซลวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มีนาคม มาเก๊าวันที่ ห้าถึงหก เมษายน มะนิลาวันที่ สิบสอง เมษายน ฮ่องกงวันที่ สาม พฤษภาคม สิงคโปร์วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ไทเปวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม จาการ์ตาวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม และกรุงเทพมหานครวันที่ เจ็ด มิถุนายน เตรียมพาทุกคน lock in เข้าสู่โลกใหม่ แห่งความสนุกสุดพิเศษผ่านการแสดงอันเปี่ยมพลังและ setlist อันมีสีสันสะท้อนเอกลักษณ์ พร้อมสร้างความประทับใจครั้งใหม่ ดั่งความปรารถนาในใจแฟนๆทั่วโลก NCT WISH NCT WISH พวกเขาพร้อมแล้วที่จะมาส่งมอบพลังแห่งความหวังและทำให้ความปรารถนาของทุกคนเป็นจริงในการแสดงเดี่ยวอย่างเป็นทางการครั้งแรก ในประเทศไทย สองพันยี่สิบห้า NCT WISH Asia TOUR LOG in Bangkok สองพันยี่สิบห้า NCT WISH Asia Tour Lock in Bangkok วันเสาร์ที่วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ ธันเดอร์โดม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อบัตรได้ทางเคาน์เตอร์เซอร์วิส อีเมล support at allticket com และ ไลน์ Official at counter service Hashtag อย่างเป็นทางการเครื่องหมายสี่เหลี่ยม N C T W I S H เครื่องหมายสี่เหลี่ยม login เครื่องหมายสี่เหลี่ยม N C T W I S H ขีดล่าง login เครื่องหมายสี่เหลี่ยม N C T W I S H ขีดล่าง Asia ขีดล่างทัวร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม N C T W I S H ขีดล่าง login บางกอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม SM True